โอเคคนดูครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลช้างนะที่แบบ ผลช้างยังไม่ แบบ mastery แค่105นะคนดูมาดูว่าเราจะ PVP สู้ใครได้ไหมแต่ว่า คือ มันไม่สูงด้วยแล้วแบบ คือมันจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วผมก็เล่นผลช้างไม่ค่อยเป็นด้วย ใช้ skill นี่แบบมีไม่โดนแน่ๆไม่โดนแน่100%มา ผมพร้อมแล้ว มันจะมีคนให้เรา PVP หรือเปล่า เอา เฮ้ยคนให้ PVP หายไปไหนหมดวะ นี่ไง ไม่ใช้อะไร โอ้ยผลคิซึเนะ จะไหวไหมเนี่ยพี่รู้อะ มาเดี๋ยวเราลอง PVP กับ คน กับผลคิซึเนะอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครเอาผลน้ำแข็งมาวางตรงนี้วะ เอ้า เพื่อ มาเขาดู เราจะมา ลอง PVP กับคนแถวนี้ดูนะ เปิด PVP ละ มาดิมาดิออกมาออกมา เจอกันหน่อย พิมพ์ก่อน P V P พิมพ์มาเร็วมาดู PVP PVP มาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยพวก นี่ไง เจอคนบนนี้เอายืนนิ่งแบบนี้ โอ้โหโยมตีไม่ได้ในเขตปลอดภัยโอ้ พี่ PVP กันเปล่า เฮ้ยไม่ขึ้นเขตปลอดภัยว่ะ นี่ไง คนดู เฮ้ยแต่ว่าโจมตีเบาอยู่นะ โจมตีไม่ได้โจมตีแล้วนะสำหรับผลพระ เอ้ยไม่ใช่ผลพระไอ้เหี้ย ผลช้าง พระอะไรล่ะ เอ้า มันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ยืนนิ่งอย่างนี้ขอใช้เป็นตัวฝึกหน่อยแล้วกันนะเพื่อน มัน1,900อีกนะคนดูมันก็ไม่ได้แรงอะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะเอ้ยอันนี้2,100พอได้อยู่ พอได้อยู่ กิว เอา ก็ถือว่าดีนะผลพาสำหรับคนเอ้ยผลช้าง ผลพาอีกแล้ว ผลช้าง สำหรับ PVP ผมมองว่าใช้ได้นะ ถ้า เนี่ยคนดูมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่จะสู้พวกแบบผลคิซึเนะทีเล็กอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรือว่าแบบผลโมจิตื่นนี่สู้ยากอยู่ แต่ก็ใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่ เฮ้ยที่มันรู้ตัวแล้ว เฮ้ยคนดูยังแม่งรู้ตัว เฮ้ยใช่แล้วคนดูแม่งรู้ตัวว่ะ เชื่อคนดูแม่งมันรู้ตัวว่ะ เนี่ยมันคือมันเนี่ยโอ้โหเนี่ยคือถ้าเจออย่างเงี้ยคือแบบสู้ยากเลย เนี่ยคือแบบ หมดทางชนะ ถ้าเป็นผลช้างนะ คือแทบไม่ไหวอะ แต่ว่าก็ใช้ได้ สำหรับการ PVP นะผมให้ 6 คะแนน เอาแล้วพี่มายืนบังผมทำไมล่ะ ฮะ อะไร PVP ใช้ผลอะไรอ่ะดูก่อนเขาใช้ผลอะไร คนดูไม่เห็นเลยไป เอาลองโอ้โห โหโมจิสู้ไม่ไหวนะ นั่นเดี๋ยวจะลองดู ผมจะลองดูแล้วกันนะดูนะ เนี่ยแต่ว่าแบบ สู้จริงนะสู้ไม่ไหวนะ มาดิเพื่อน มาเจอกันดิ มานี่เอ้า เฮ้ยบอก PVP มานี่ดิ เอ็งไปไหน ถ้ามาครบแล้วนะผมว่ามันจะเป็นผลที่ ถ้าตอนเนี้ยผมให้5เต็มเอ้ย6เต็ม10แต่ถ้า มาครบผมให้6เอ้ยผมให้ 7.5 เต็ม10เพราะมันใช้ดี ใช้ค่อนข้างดีเลยแหละ เดี๋ยวเราจะลองไปตีกับมอนดูนะ ว่าความแรงของมันเนี่ยในการใช้ combo เนี่ย ความแรงมันจะเท่าไหร่ ใช้ combo คือ skill เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ย โอ้ยไม่เอานะโอ้โหเนี่ยมันดูแม่งตีโคตรเบาอะ น่ะ เชี่ยไม่โดน เนี่ยคนดูแม่งเล่นยากนะ สำหรับ เนี่ยโหมีคนแบบ มานี่ด้วย มันแล้วแบบเป็นโมจิตื่นนี่เล่นยากเลย มันแทบทุเอ้ยแทบสู้ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าใช้แบบเริ่มต้นผมก็แนะนำอยู่ สำหรับคนที่ไม่มีผลจะใช้นะ แต่ว่าผลช้างมันก็ค่อนข้างดีแหละ มา ลองดูดิ เฮ้ย เมื่อกี้มีสตันด้วยนะ ให้เปิดเผาไม่ได้ แต่ว่าโดนเนี่ยโดน คือโดนคอมโบไปทีนี่คือเกือบหาย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอึด อึดอยู่ พอตัว เฮ้ย เนี่ย คือแบบเจอโมจิแทบสู้ไม่ได้เลยนะ หุย เชี่ยโจมตีโคตรแรง เชี่ยมันดูแม่งโจมตีแรงจัดๆเลย เชี่ย เนี่ยโจมตีแรงมาก โห เฮ้ย มันเปิดเผ่าด้วย ใช่แล้ว เปิดเผ่า มา เปิดเผ่าเหมือนกันเว้ย โห นี่ไงดีนะหลบ ดีแล้วคิดดีแล้วที่หลบก่อน มา เจอกันหน่อยดิเฮ้ย สู้ไม่ไหวหรอก ผลมันแบบผลมันสู้ไม่ได้นะคนดูนะ ผลมันสู้ยากอะพูดไงวะ แต่ถ้าฟาร์มถือว่าได้ มา โอ้โห โมจิตื่นมันแรงมากเลยนะ นี่เรียบร้อยเลย อ่ะยังไม่ตายนี่หว่า เอ้า เมื่อกี้มันกดเดินไม่ได้นึกว่าตายแล้ว โอ้ 111โอ้โหผมนึกว่าตายแล้ว ไม่ได้ยังไม่ตายนี่หว่า เขาจะถึงไหมยัง สำหรับตีนะ ผมมองว่าถ้าใช้ฟาร์ม ผมให้ 8.5 เลยก็ได้นะ เนี่ย combo 2เนี่ย combo ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะคุณดูผม สำหรับผลช้าง ปานกลางนะ ผมให้ปานกลาง ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้กาก โอเคคุณดูก็สำหรับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะผมไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ